ยกมือสิบนิ้วไก่กิ้วเกษาเอามือขึ้นมาสวัสดีครับทุกคน วันนี้ไอติ๊กปาทุกคนมาอยู่ที่โตโยต้าล้านนาแหมแล้วนะครับที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่แยกข่วงสิงห์จังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้เปิ้ลมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ gr Sport นะครับจะเป็นอย่างไรตัวไอติ๊กไปพอตั้งในเลยครับ
นี่คือ Toyota Hilux Revo gr Sport ครับ รถกระบะแต่งพิเศษสายพันธุ์ sport ฝีมือคนไทยที่เปิดตัวในวันนี้ครับ ส่วนนี้ก็คือ Fortuner gr Sport เป็นรุ่นอัปเกรดที่เหนือกว่า Legender ขึ้นมาแฮมครับ โอ้สำหรับ gr ในที่นี้ก็ย่อมาจาก Gazoo Racing ครับ เป็นรถยนต์ที่มี ดี เอ็น เอ ของมอเตอร์ sport ภายใต้แนวคิดที่ว่าจากสนามแข่งสู่ท้องถนนนะครับ การออกแบบจะเน้นเป็นอารมณ์ sport ตึงภายนอกภายในเลยครับ พร้อมกับระบบช่วงล่างใหม่ แล้วก็ฟังก์ชันความปลอดภัยต่างๆ มางานเปิดตัวรถยนต์ตึงเตื้อก็ต้องไปลองขับพอกันสักหน่อยละครับ
อันนี้ที่เราขับคือรุ่นไหนนะครับ
ตัวนี้จะเป็น gr Sport ค่ะ ตัวท็อป
Hilux Revo GR Sport ใช่ไหมครับเนาะตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เดียวค่ะ ถ้าเป็นตัวท็อปสีขาวจะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนกับเก้าพันบาทค่ะ ตอนนี้เราขับแบบโหมดแบบ normal mode นะคะ คือเราไม่ได้กดโหมดอย่างเลย การประหยัดน้ำมันกี่น้ำมันจะอยู่ที่เท้าเราเหยียบ ถ้าเราใช้นี่นะลองกด eco mode ก่อนอ่ะจากลองเหยียบเมื่อกี้นะคะ
อ่ะ
ลองเหยียบ
มันจะหนืดขึ้นมาหน่อยเนาะ
เนินๆที่คันเร่ง อันนี้คือโหมด eco mode จะเน้นการประหยัด
Eco เนาะ ครับ
นะเจ้า จะกด power mode ขึ้นแล้วนะคะ เน้นในการออกตัวรถ เดี๋ยวลองเหยียบดู
เอออันนี้แฮงขึ้นนักเลย
อันนี้แฮงขึ้นค่ะ ตอนเนี้ยอ่ะลองเพิ่มลดเกียร์ที่มือก็ได้
อยู่ตรงนี้
อ่าใช่ ใช้มือแบบบวกลบแบบนี้ได้ อ่าเดี๋ยวค่ะ
อืม Lane Departure
ระบบป้องกันการออกนอกเลน ให้จะตั้งเซ็นเซอร์ไว้ก่อนอ่าโอเคเตือนแล้วเราเห็นเส้นถนนแล้วค่ะ
อ่า มาละเตือนละ
อ่า
อืมอ๋อ
เห็นไหมคะดึงพวงมาลัยกลับ
ดึงกลับตัว
ใช่
มันเบรกเฮ้อแล้วก็ดึงเขาปิก
ค่ะ
อืม
ลองถอยดูค่ะ มันก็จะมีกล้องหลัง เนี่ยค่ะ กล้อง เห็นไหมคะสามร้อยหกสิบองศาเห็นหมดเลย
อ่า และนี่นะครับก็คือ Toyota Hilux Revo gr Sport นะครับตะกี้ไปทดลองขับมาแล้วเปิงอกเปิงใจแต่แต่ระบบเปิ้ลครบครันแต่แต่ตั้งในงามตั้งนอกงามนะครับยังเหลือรุ่นนะครับที่เป็น Fortuner ยังไม่ได้ไปลองขับนะครับคิวต่อเป็นยาวแต่รุ่นนั้นก็คนสนอกสนใจนักขนาดนะครับเดี๋ยวเราไปลองถามคนที่เปิ้ลทดลองขับดีกว่าว่าเปิ้ลรู้สึกอย่างไรนะครับไปครับ
ผมโกย่าครับประธานแอดมินกลุ่มกระบะบรรทุกหนักครับผม
หันสองรุ่นที่เปิดตัวรู้สึกอย่างไรพ่อง
ชอบครับชอบโครงการออกแบบมาใหม่ชอบกระจังหน้า
อืมอันนี้
ชอบกระจังหน้าตัวใหม่ตัวหนังสือโตโยต้าชอบ
โตโยต้าที่แตนแตนที่จะเป็นโลโก้ตอนนี้เป็นตัวหนังสือเต็มๆเลยครับ
ครับผม อ่าแมนแมนแมน ครับผม ชอบตัวสี่ประตู gr สปอร์ตครับผม
อ่า ครับของของ revo เนาะครับแต่กี้ได้ลองขับหรือยังครับ
ครับ ลองนะครับชอบช่วงล่างใหม่ที่เปิ้ลเคลมมาว่ามันนิ่ม
มันนิ่มมันแน่น
มันนิ่มเหมือนรถเก๋งอ่าโอเคผมนิ่มแต่ครับ
อืม นิ่มแต๊ะ
นิ่มแต่ครับ
ชื่อใหญ่นะครับ มาจากเชียงใหม่ดีเซล
ตะกี้มาหันเปิ้นเปิดตัวรถ gr Sport สองรุ่นอ่ะรู้สึกอย่างไรพ่อง
ภายนอกโฉบและเฉียว ข้างในแม่งเฟี้ยวมาก
เฟี้ยวขนาดชอบรุ่นไหนครับ
Fortuner ครับ
Fortuner เลยแล้วก่อนตะกี้ก็คือไปลองขับเรียบร้อย
ลองแล้วร้อยแฮงแต่มันสมราคาแต่เต็มสิบบาฮักเลย
เต็มซื้อคือบะฮักแหม
บาฮัก
อืม
ใครว่าบดีเอาปากกามาวงเลยเนอะ
ไปว่าบดีตรงไหนประกาศมาวงไว้เปิงใจส่วนไหนที่สุดอ่ะ
แม่น ภายนอกโอเคอยู่แล้ว
โอเคอยู่แล้วตั้งนอกโฉบเฉี่ยว
ภายในพวงมาลัยสวยมาก
สวยแหมครับ
มันมีที่เตีย
บะมีที่ซื้อ
บอกหูจะเทียบตังใดอ่ะ
อืมขนาดนั้นเลย
สุดกำตึกอ่ะ
สุดกำตึกแอมกำหนึ่งโอเค
ไกรล่าประสุวัฒนากุลครับ เป็นสื่อมวลชนนะหนังสือพิมพ์คนล้านนาครับ
รู้สึกอย่างไรพ่องครับตอนที่แบบมามาหันครั้งแรกเลย
เขาเปลี่ยนโฉมใหม่ เปลี่ยนตัวเครื่องยนต์ใหม่อะไรก็น่าน่าน่าสนใจดีครับ
น่าสนใจดีแต่กี้นี่ไปครับรุ่นไหนครับ
ครับผม ผมขับ revo ครับ
revo เนาะครับรู้สึก
รีโวตัว
เป็นไดพ่อง
รถใหม่อะเนาะคือเหยียบก็โอเคเหยียบเอ่อแรง
แรงส่งก็ดีครับ
แรงส่งก็โอเค เอ่อแล้วเห็นว่าช่วงล่างก็เขาทำมาใหม่ก็ก็หนึบขึ้นกว่าเดิม
หนึบขึ้นกว่าเดิมแหม
ครับ
เป็นจะได้กันพ่องครับกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ gr Sport นะครับที่โตโยต้าล้านนาสำนักงานใหญ่แห่งนี้นะครับหวังว่าคงจะเปิ้งอกเปิ้งใจกันนะครับไว้มาปะกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติ๊กตัวเนอร์ไปแล้วสวัสดีครับ